สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมทาวน์โฮมทำเลสวยๆ ใกล้ตลาดพูนทรัพย์ นิคมบางกะดี ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านพฤกษาวิลล์ 63/1 ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกะดี จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ 17.4 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถในบ้านได้ 1 คันนะครับ มีการต่อเติมหลังคาโรงรถเอาไว้ให้เรียบร้อย เข้ามาชมภายในตัวบ้าน ห้องแรกจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ จะใช้โทนสีขาวทำให้บ้านดูสว่าง กระเบื้องมีการปูให้ใหม่นะครับ ห้องน้ำชั้นล่างมีการปูกระเบื้องให้ใหม่เช่นกัน โดยมีการใช้ลวดลายกระเบื้องให้ดูสวยงาม และมีการเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อย ห้องครัวด้านหลังมีการก่อเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานเอาไว้เรียบร้อย พร้อมกับจุดวางเครื่องซักผ้า รวมถึงมีการติดตั้งแท้งน้ำปั๊มน้ำ และตรวจเช็คระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันที่ชั้นบนของตัวบ้านกันโดยที่ชั้นบนจะแบ่งออกเป็นห้องนอน 3 ห้องและห้องน้ำด้านบน 1 ห้องนะครับ ห้องแรกจะเป็นห้องนอน master bedroom มีขนาดกว้างขวาง และก็มีการติดตั้งแอร์เอาไว้แล้ว 2 ตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นะครับ ตามลำดับ ส่วนห้องน้ำชั้นบนจะมีการตกแต่งลวดลายกระเบื้องเนี่ย ซึ่งแตกต่างจากด้านล่างนะครับ ทำให้บ้านดูไม่น่าเบื่อ